ไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอถุง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ คอควาย คอคน ฆอระฆัง ชอช้าง ชอเฌอ ทอทหาร ธอธง ฒอผู้เฒ่า ธอมณโฑ พอพาน ภอสำเภา ฟอฟัน ซอโซ่ ฮอนกฮูก นอหนู ณอเณร ลอลิง ลอจุฬา ยอยักษ์ ยอหญิง มอม้า งองู รอเรือ วอแหวน